ขอวีซ่าไปได้บ่อยแค่ไหน กลับมาแล้วขอใหม่ได้เลยไหม สวัสดีครับออฟ GoNoGuide Visa ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าดูได้ใน gonoguide.com ข้างล่างนี้ ครับ อันนี้เราต้องแยกนะวีซ่าเชงเก้นกับวีซ่า อื่นๆที่ไม่ใช่เชงเก้น อย่างเช่น อื่นๆก็อย่างเช่น อเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาไม่มีกฎตายตัวว่าจะต้องเว้นนานแค่ไหน ครับ แต่โดยมากก็คือถ้าเราอยู่เต็มโควต้าอย่างเช่นเต็ม 3 เดือน หรืออะไรอย่างนี้เราก็ควรจะต้องเว้นในระยะเวลาเท่ากันกับที่เราอยู่เพราะว่าตม.เขาก็อาจจะมีคำถาม ถ้าเกิดเราเดินทางเข้าบ่อยๆครับ แต่ทีนี้คือวีซ่าเชงเก้นเนี่ยเขามีบอกตายตัวนะ เราจะอยู่ได้ 90 วันภายใน 180 วัน ฉะนั้น หลักการ ง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปไม่เยอะ ไปแค่ไม่กี่อาทิตย์ หรือ 1 เดือนอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องนับเลย ยังไงก็ไม่ถึง ครับ ก็ไป 1 เดือนแล้วกลับมาแล้วจะไปอีกได้เลยไหม จะขอใหม่ได้เลยไหมอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เลย คนที่จะฟังต่อก็คือคนที่อยู่เต็มโควต้า อย่างเช่นถ้าเป็นเชงเก้นเนี่ย 90 วันสูงสุดแล้ว ภายใน 180 วัน นั่นก็หมายความว่าใน 180 วันก็คือประมาณ 6 เดือนใช่ไหม เดือนละ 30 วัน ก็คือเราจะอยู่ในเขตเชงเก้นก็คือยุโรป 29 ประเทศ ยกเว้นอังกฤษ ตอนนี้คือเราจะอยู่ได้สูงสุด 90 วันภายใน 6 เดือนประมาณนี้ ครับ ก็ถามเอาคำถามนี้ก่อนว่าถ้ากลับมาแล้วขอใหม่ได้เลยไหม คืออยู่ครบ 90 วันแล้ว หรือจะ 89 หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ประมาณเกือบเกือบเต็มอ่ะ เต็มหรือเกือบเต็มอ่ะ กลับมาแล้วขอใหม่ได้เลยไหม ขอใหม่ได้เลย กลับมาปุ๊บวันรุ่งขึ้นไปขอได้เลย แต่ วันที่เราจะกลับเข้าไป ในเขตเชงเก้นได้อีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็คือต้องให้พ้น 180 วันไปก่อน ครับ จะนับยังไง ก็คือ เราเข้าครั้งที่แล้ววันไหน ให้ นับจากวันเข้าเลย รวมวันเข้าด้วยนะ ไปอีก 180 วัน ก็คือหลังจากนั้นคือวันที่เราจะกลับเข้าไปได้ใหม่ ครับ สมมุตินะ สมมุติเฉยๆว่าเราเข้าเชงเก้นตอน 1 มกราคม แล้วเราอยู่ไป 90 วัน ก็สมมุติว่าจบที่ 31 มีนา ครับ คือเรื่องวันนี้ไม่ได้คำนวณนะ เอาแค่เป็นตัวอย่างครับ ก็จบที่ 31 มีนาครบ 90 วัน เราก็ต้องกลับออกมากลับไทยหรือยังไงครับ แล้ว กลับมาไทยปุ๊บเราก็ขอใหม่ได้ทันที แต่วันที่เราจะกลับเข้าไปเหยียบประเทศในเขตเชงเก้น คือยุโรป 29 ประเทศเนี่ยได้อีกรอบหนึ่งก็คือ ให้พ้น 180 วันคือ 1 กรกฎาคมครับ ก็ สมมุติเข้า 1 มกราคมถึง 31 มกราคมครบ 90 วัน แล้วก็จะกลับเข้าไปได้ใหม่คือ 1 กรกฎาคมก็คือพ้น 180 วันแล้วครับ นับวันที่เข้าแล้วก็บวกไปอีก100แล้วก็นับไป 180 วัน ประมาณนี้ ครับ เอาเป็นว่าคิดง่ายๆ 3 เดือนเว้น 3 เดือนกลับเข้าไปได้ใหม่จบ นะครับ ก็ทีนี้ ขอใหม่ได้ทันทีไง กลับมาปุ๊บขอใหม่ได้เลย แต่ว่าที่เราจะต้องกรอกในใบสมัครอ่ะต้องให้เกิน180วันนับจากวันเข้าไปก่อนนะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าอยู่เกิน บางคนไม่รู้ตัว อย่าอยู่เกิน90วัน คือมันคือสูงสุดของเขา ในสติกเกอร์วีซ่าเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่2จุด อย่างแรกก็คือช่วงวัน มักจะอยู่บรรทัดแรกเลย ก็คือวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ แล้วก็จำนวนวันได้กี่วัน ฉะนั้นเราจะอยู่ได้จริงไม่เกินจำนวนวันที่เขาบอก คือเราเข้าไปวันไหน ก็คือตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งไม่เกินจำนวนวันที่เขาบอก อย่างบอกว่า90ก็เข้าวันไหนก็วันนั้นวันแรกเสร็จแล้วก็ไม่เกิน90วัน แต่ว่าช่วงวันเนี่ยเขาจะให้มาเผื่อๆไว้ เผื่อเราจะได้สามารถเลื่อนวันได้ เฉยๆ บางคนนี่คือ โอ้สถานทูตใจดีจัง ขอไป30วันให้มาตั้ง2เดือน ไม่ใช่ ช่วงวันคือให้เราเลื่อนเข้าเลื่อนออกไงสมมุติว่าเราขอไป1วันที่1แต่เขาให้วันที่1กับวันที่30แต่เขาให้วันที่1ช่วงวันนะช่วงวันถึงวันที่30ของเดือนถัดไป เราก็นึกว่าโอ้โห2เดือนเลยไม่ใช่ก็คือเข้าวันไหนก็คืออยู่ไปได้30วันก็คือหมดแล้วเราจะเข้าวันที่2ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องรวมแล้วก็คือไม่เกิน30วันตามในสติกเกอร์วีซ่านะครับโอเคก็คือวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าดูได้ใน gonoguide.com ข้างล่างนี้นะครับครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับไปแล้ว